สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect เกียร์ AUTO ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย ครับ เจ็ดจุดสอง งวดหรือ หก ปี รถสวยไม่ได้ป้ายแดงครับ ไม่มีชนครับ สีเทาดำนะสวยงามรอบคัน สภาพพร้อมใช้งานและชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหล่อๆแล้วแม็กลมดำนะฮะ ภายในสวยครับเบาะเป็นเบาะผ้านะพวงมาลัย Multi-function แอร์แบ็ก เอ บี เอส เลขไมล์ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ วิทยุเครื่องเล่นเป็นจอนะครับภายในสวยกริบนะครับ เบาะสภาพใหม่เลยครับ เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะ รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้ามาดูก็ขับกลับบ้านได้เลยครับถ้าว่าซื้อซื้อเงินสดเครดิตเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า